เตือนชาวลัคนาราศีสิงห์ เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีใหม่ไทย จะเรื่องดีหรือวุ่นวายวันมหาสงกรานต์ สิบสี่ เมษายน หกแปด สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ขอความสุขและความสวัสดีจงมีแด่ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกๆท่าน ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในรอบหลายปีที่ผ่านมานั้น ก็ร้อยวันก็ผ่านเหตุการณ์พันเรื่อง ซึ่งดาวพระเสาร์เล็งลัคนาชาวสิงห์มาตั้งแต่ปี หกหก และปี หกเจ็ด ที่ผ่านมาอีกทั้งหนีเสือประจระเข้ ซึ่งเดือนเมษายนที่จะถึงนี้นั้น พระเสาร์ก็ออกแต่เรือนเดือนพฤษภาคมข้างหน้า พระราหูก็จะเข้าซึ่งการเล็งลัคนาของชาวราศีสิงห์นั้น ก็ด้วยการไตร่ตรอง การพิจารณา การพินิจพิเคราะห์ ก็ชั่งน้ำหนักกันว่าจะเป็นคู่สร้างคู่สม คู่เวรคู่กรรม หรือเป็นบุพเพสันนิวาสกันแน่ ซึ่งพระเสาร์เร่งรัดชาวสิงห์อันเป็นดาวเจ้าเรือนภพเรือนอรินั้น ก็ฟันฝ่าเรื่องหินเรื่องยากๆกันมาทั้งนั้น ทั้งคู่ความ คู่กรณี คู่พิพาท หรืออริราชศัตรูของชาวสิงห์ทั้งหลายทั้งปวงนั้น ก็แผงฤทธิ์กำแพงเดชและฟาดงวงฟาดงากันมาสักพัก แต่ชาวสิงห์ในรอบปีที่ผ่านมานั้น ดาวพฤหัสบดีให้คุณมาก ดาวพฤหัสบดีจรที่ภพเรือนกัมมะ ซึ่งได้มาตรฐานเป็นปัสสาวะองค์เกณฑ์ ก็คือตกเกณฑ์ปัสสาวะทักษะต้ององค์เกณฑ์ ก็ส่งผลดีในเรื่องของตำแหน่งแห่งที่ การศึกษาการเรียนรู้ และการต่อยอดพัฒนาองค์ความรู้วิชาชีพของตน ซึ่งดาวพฤหัสบดีก็กลับมาเดินเป็นปกติ ตั้งแต่มีนาเมษาและพฤษภานั้น ก็เป็นเรื่องของการเก็บเกี่ยวทั้งการพัฒนาศักยภาพองค์ความรู้ ความสามารถทั้งศาสตร์แขนงวิชาต่างๆ ก็เสริมสร้างตำแหน่งแห่งที่ ก็อันที่พึ่งปรารถนาและมุ่งหวังกันอยู่นั้น ก็จะปักหมุดทางความคิดกันได้ ในช่วงหลังพฤษภาเป็นต้นไป แต่เดือนเมษายนนี้นั้น ก็มีวันเทศกาลที่สำคัญของชาวไทย ก็คือเทศกาลสงกรานต์ ซึ่งวันมหาสงกรานต์นั้นก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบสาม เมษายน แต่เป็นเช้ามืดของวันที่ สิบสี่ ซึ่งพระอาทิตย์สถิตที่ราศีเมษ ที่ศูนย์องศาสุริยดา ก็ตรงกับ สี่นาฬิกาสามสิบนาทีของเช้าวันที่ สิบสี่ ซึ่งวันมหาสงกรานต์ของปีนี้นั้น ก็เข้าสู่การปรับเปลี่ยนกาลโลก การเถลิงศก จุลศักราชใหม่ ก็คือจุลศักราช หนึ่งพันสาม ร้อยแปดสิบเจ็ด และเป็นรัตนโกสินทร์ศก สองร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งกาลโลกเลิกดิถี ซึ่งการหาฤกษ์งามยามดีนั้นก็เป็นสิ่งที่ชาวไทยและบูรพาจารย์ โหรก็ให้ความสำคัญ ซึ่งในวันที่ สิบหก เมษายนของทุกๆปีนั้น จะเป็นวันของการเถลิงศกกาลโยคใหม่ ซึ่งปีนี้วันอธิบดีและวันธงชัย ก็ตรงกับวันศุกร์ ส่วนวันอุบาทหรือวันอุบาสนะนั้น ก็ตรงกับวันพฤหัสบดี และชาวลัคนาราศีสิงห์ที่เกิดตรงกับวันอาทิตย์ก็ต้องระมัดระวังตัวเป็นสองเท่า เพราะปีนี้วันอาทิตย์ตรงกับวันโลกาวินาศ ซึ่งวันโลกาวินาศนั้น บูรณาจารย์สมัยก่อนนั้นท่านเรียกว่าวันครุฑ วันครุฑหรือวันโลกาวินาศ หากตรงกับวันเกิดของผู้ใดนั้นในปีนี้ปีนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของการใช้ชีวิต ทั้งอุปัตวเหตุ การสัญจร การเดินทาง การมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คน ในแวดวงสมาคม ตลอดจนถึงตัดสินใจการพินิจพิเคราะห์ เพราะคำว่าโลกาวินาศนั้นก็ใกล้เคียงเช่นพินทุบาท ที่เสาเล็งลัคนา ชาวสิงห์มาหลายปี แต่โดยภาพรวมดวงชะตาของชาวสิงห์ในรอบปีสองปีต่อจากนี้ ก็มีเกณฑ์ที่ดีอยู่พอสมควร ซึ่งพระราหูจะทรงมาตรฐานเป็นเกษตรที่ภพเรือนปัตตนิ เล็งลัคนา อีกทั้งพฤหัสบดีจะเป็นสิงเกต ก็ช่วงหลังพฤษภาคมที่ดาวระดับตรีเทพ สถิตย้ายกันในช่วงเวลานั้น ซึ่งพฤหัสบดีก็จะเข้าตำแหน่งสิงเกตก็เตรียมในเรื่องของการพิจารณา การจรดประกาศ การทำข้อตกลง การทำสัญญา อีกทั้งพระราหูจะเป็นเกษตร และมีมาตรฐานเป็นพินทุบาทเล็งลัคนาก็อยู่ที่พื้นดวงของชาวราศีสิงห์ หากพระราหูอยู่ในภพเรือนที่มีมาตรฐานดี ไม่สถิตภพเรือนอริมรณะหรือวินาศ ตลอดจนถึงสัมพันธ์กับราศีที่ดี เป็นอุด เป็นเกษตร เป็นมหาจักร หรือเป็นราชาโชคนั้น ก็จะเป็นปีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนทิศทาง และเบี่ยงเบนวิถีชีวิตชาวสิงห์เป็นอย่างมาก ซึ่งพระราหูกลับบ้านและเล็งลัคนา ชาวสิงห์ในรอบ สิบแปด ปีนั้น ซึ่งเราจะขอลงรายละเอียด และอธิบายในคลิปข้างหน้า ซึ่งในเดือนเมษายนและพฤษภาต่อจากนี้นั้น ทั้งดาวเจ้าเรือนกระดุมพระและดาวเจ้าเรือนกัมมะของชาวสิงห์ ก็เป็นสถิตในเรือนมรณะซะเยอะ อีกทั้งวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ตามหลักปฏิทิน โหนนิรายณะรายิรี พระเสาร์ก็ออกจากภพเรือนปัตตนิ สถิตกุมร่วมกับพระราหู ก็เบียนทั้งดาวศุกร์และดาวพุธ แต่ดาวพระศุกร์ที่สถิตในภพเรือนมรณะ มีมาตรฐานเป็นมหาอุด และเป็นอสิติธาตุที่ราศีมีนเป็นราศีธาตุน้ำ และวันที่ สิบเก้า มีนาคม มฤตยูก็สถิตภพเรือนกัมมะเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งมฤตยูที่จรเบียนดาวพฤหัสที่ภพเรือนกัมมะนั้น มฤตยูก็จะสถิตในภพเรือนนี้ไปอีก หกเจ็ด ปีข้างหน้า ตลอดจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ซึ่งดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนกัมมะ และดาวเจ้าเรือนสาชะของชาวสิงห์นั้น ก็พักองศาอยู่ช่วงหนึ่ง พักองศาจนถึงวันที่ สิบสอง เมษายน ก็ในเรื่องของการเดินทาง การติดต่อ การแก้ไขปัญหางาน ทั้งสเกลของงาน การพูดคุยเจรจาต่อรอง ซึ่งผลประโยชน์หรือการดีลงานสำคัญนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของความอึดอัด ความชักช้า ความไม่ก้าวหน้า อีกทั้งดาวพุธ ดาวเจ้าเรือนกระดุมพระ ก็สถิตเล็งภพเรือนเดิม และเป็นประและมีมาตรฐานเป็นนิจอีกทั้งวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้นั้น ก็เกิดสุริยคราสกระทบหลักๆก็คือราศีมีน และราศีกัน แต่การเกิดสุริยคราสนั้นก็เร็งภพเรือนกระดุมพระของชาวสิงห์ ก็ต้องระวังในเรื่องของลาภผลประโยชน์ การขโมยความดีความชอบของตน ซึ่งดาวพุธเป็นนิจและดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนกัมมะ ยังถอยหลังกันอยู่นั้น ก็เป็นเดือนในเรื่องของการระแวดระวัง ทั้งการหุ้นส่วน การลงทุน ในหุ้นการเทรดตลอดจนถึงสภาพคล่อง ในการเงินการคลังของตน ซึ่งหากหลวมตัวไปในเรื่องของเทาๆ สิ่งที่เป็นอบายมุขทั้งหลายนั้น ก็ต้องระวังถูกริดรอน ถูกหลอกถูกโกง การฉกฉวยโอกาสตลอดจนถึงพระอังคารก็สถิตในเรือนวินาศ และมีมาตรฐานเป็นมิตรด้วยนั้นก็เป็นช่วงต้นเดือนเมษา หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ก่อนถึงเทศกาลสงกรานต์นั้น ก็ต้องระวังในเรื่องของการโจรกรรม การลักขโมย ตลอดจนถึงการทำลายชื่อเสียงของตน ซึ่งดาวพุธและดาวศุกร์ที่มีราหูและเสาเวียนในภพเรือนมรณะกันอยู่นั้น ก็ต้องระวังในเรื่องสุภาวะอนามัย ทั้งการสัญจร การเดินทาง อุปัตถวเหตุทั้งหลายทั้งปวงนั้น เพราะเดือนเมษาตลอดจนถึงต้นเดือนพฤษภา ชาวลัคนาราศีสิงห์ มีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางไกล ซึ่งเดือนเมษาตลอดจนถึงหลังสงกรานต์นั้น ก็มีแพลนและการเตรียมการกันไว้แล้ว ซึ่งในช่วงหลังสงกรานต์นั้นดาวพระศุกร์สถิตเป็นมหาอุดและจะกลับมาเดินเป็นปกติในช่วงหลังสงกรานต์นั้น ก็มีทิศทางในเรื่องของการขยับ ทั้งการปรับเปลี่ยนโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่ การปรับเปลี่ยนทิศทาง เปลี่ยนหน้าที่ เปลี่ยนตำแหน่ง ตลอดจนถึงการโยกย้ายสาขาเป็นต้น ซึ่งทิศทางของชาวสิงห์ในรอบปลายเมษาจนถึงพฤษภานั้น ก็เป็นลัคนาราศีที่มีการเปลี่ยนแปลงมาก ซึ่งพระเสาร์ออกพระราหูจวนจะเข้าซึ่งหากพระราหูที่จะจรเข้ามาเป็นในเรื่องของบุญเก่าหรือกรรมเก่ากระนั้น ก็มีทิศทางที่จะเบี่ยงเบนวิถีของชาวสิงห์มาก อีกทั้งมฤตยูก็เข้ามาเบียนในภพเรือนกัมมะกันแล้ว ก็เป็นภพเรือนที่สิบ เป็นภพเรือนที่จตุโกณถึงลัคนาภพเรือนกัมมะ ถือว่าเป็นภพเรือนที่สำคัญในจักกะราศีมากก็มีโอกาสในเรื่องของอาชีพแปลกใหม่ การประสบพบเจอกับวิถีทางการดำเนินชีวิต ทั้งความผกผัน ความผันผวน วิถีทางอาชีพที่มีการปรับเปลี่ยนทิศทาง การเบนเข็มนาฬิกาไปในทิศทางอื่น ซึ่งดาวมฤตยูในภพเรือนกัมมะก็มีโอกาสในเรื่องของการทำงาน ที่เป็นธุรกิจส่วนตัวทั้งงานออนไลน์ งานที่ใช้เทคโนโลยี ใช้นวัตกรรมใหม่ๆ ซึ่งดาวมฤตยูเป็นดาวเคราะห์ที่ได้นำมาใช้จักรราศี ในทางวิชาการโหรก็เมื่อร้อยกว่าปีที่ผ่านมา ซึ่งเป็นดาวพระเคราะห์ที่แสดงในเรื่องของนวัตกรรมสิ่งแปลกใหม่ ตลอดจนถึงการปฏิวัติวิถีไปอย่างสิ้นเชิง ดังคำที่ว่า ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน ก็มาจากคำนิยามของดาวมฤตยูที่จะสถิตโคจรในราศีใดราศีหนึ่งนั้น ก็ใช้เวลากันถึงเจ็ดปี ซึ่งหากชาวลัคนาราศีสิงห์ทนแรงกดดันหรือเกิดการสั่นคลอน และแรงกระเพื่อมในวิถีทางอาชีพ ก็เป็นช่วง หกเจ็ด ปีข้างหน้า ที่จะแสวงหาแนวทางใหม่ และปรับเปลี่ยนวิถีของตนไปตลอดกาล เพราะชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น คับที่อยู่ได้แต่คับใจอยู่ยาก ต่อให้เงินเดือนหรือผลตอบแทนที่น้อยนิดนั้น หากมิตรสหายดี และบริบาลให้คุณนั้น ชาวสิงห์ก็อยู่ได้ โดยที่ไม่ร้องขอสิ่งใด และในรอบเดือนเมษายนนี้นั้น ที่ตนุภพของลัคนาก็มีพระเกศมาสถิตอยู่ ซึ่งพระเกศเป็นดาวบินทคาตเป็นดาวของนามธรรม ซึ่งพระเกศกลุ่มหลักนั้น ก็มีในเรื่องของความคิดแปลกใหม่ มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ คาดการณ์สิ่งล่วงหน้าได้ดี ก็หลังสงกรานต์ อาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนตนุรักษ์ก็ขึ้นเป็นมหาอุดที่ภพเรือนสุภะ และตรีโกณถึงพระเกศที่ลัคนากุมอนุรักษ์กันอยู่นั้น ก็ในเรื่องของการรับอาสาการเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องและความมุ่งมั่นของตนที่จะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้นั้นก็ยังเป็นเดือนที่ต้องระเวทระวังในเรื่องของคู่ค้าคู่กรณีคู่หุ้นส่วนการทำธุรกรรมเพราะดาวพุธและดาวศุกร์ตลอดจนถึงราหูและเสายังเบียนที่ภพมรณะกันอยู่นั้น ทางอุปัทวเหตุในเรื่องของเอกสารการเงินการผิดนัดการละทิ้งหน้าที่ก็มีโอกาสเกิดขึ้นที่พระราหู และพระเสาร์เบียนดาวศุกร์ประกอบนี้ซึ่งหลังวันที่ สิบสี่ เมษายนดาวเจ้าเรือนอนุรักษ์ก็คือดาวอาทิตย์นั้นสถิตเป็นมหาอุดที่ราศีเมษพบเรื่องสุขภาพและเป็นอสิติธาตุในภพเรือนของตนเช่นกัน หลังสงกรานต์ไปนั้นชาวสิงห์ก็ต้องมีสติครองใจและการพิจารณาซึ่งความรู้ความสามารถก็คือการใช้ปัญญาให้มากซึ่งอาทิตย์ขึ้นเป็นอุดในเรื่องของความมั่นใจความทะนงตนในศักดิ์ในอำนาจ ทั้งการบริหารบริวารกิจการทั้งผู้ใต้บังคับบัญชาการประสานความร่วมมือกับผู้หลักผู้ใหญ่นั้นก็ต้องประกอบไปด้วยหลักการและเหตุผล และเสริมสร้างความสมานฉันท์กับหมู่คณะก็ต้องประกอบไปด้วยรสวาจาก็คือวาจาที่อ่อนน้อมถ่อมตนวาจาที่เป็นมิตรตลอดจนถึงวาจาที่สร้างคุณประโยชน์ทั้งผู้อื่นและตน ซึ่งชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงหลังสงกรานต์ตลอดจนถึงต้นพฤษภาเป็นต้นไปนั้นก็ชวนที่ดาวพระเคราะห์ใหญ่ๆที่จะโคจรย้ายสถิตในห้วงเวลาข้างหน้านั้น ก็กระทบกับชาวสิงห์ทั้งในเรื่องของการเดินทางการพูดคุยการติดต่อการประสานงานกับผู้คนอีกทั้งก็สารวนในเรื่องของปัญหาส่วนตัวทั้งในรอบ สองถึงสาม เดือนต่อจากนี้นั้นก็อยากให้ชาวสิงห์ได้แสวงหาความสุขทางใจ ทั้งการเข้าวัดหาครูบาอาจารย์หาพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าทั้งการสวดมนต์ไหว้พระขอพรตลอดจนถึงการเข้าหาบัณฑิตที่เป็นผู้ส่งแสงและชี้แนวทางแสงสว่างให้แก่ตนก็น่าจะเป็นแนวทางที่ดีในการต้อนรับพระราหูที่จะส่งเกษตราธิบดี และเล็งชาวสิงห์ไปอีกหนึ่งปีข้างหน้า ท้ายที่สุดนี้ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นจงมีแต่ความสุขความเจริญและขอให้รอดพ้นจากอุปัทวะอันตรายศัตรูหมู่มารอริราชศัตรูทั้งหลายนั้นก็ขอให้มาลายหายสิ้นและขอให้ชาวสิงห์เจริญไปด้วยปัญญาเจริญไปด้วยบารมีความพรั่งพร้อมความสมบูรณ์ทั้งกิจการตำแหน่งหน้าที่ครอบครัววงศาคณาญาติวงตระกูลของตนก็จงประสบแต่ความเจริญและความก้าวหน้าในหน้าที่ของตน ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นจงมีแต่ความโชคดีทั้งตลอดปีและตลอดไป ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ